เย็ดแม่ เนี่ยก็ยายเย็ดแม่ 30 บาทไม่มีปัญญาซื้อกันดูอย่างรักเย็ดแม่
ไม่อยู่เฉยๆล่ะ บาท หวนไม่เลิก
อย่ารบกันไปลองเอ้ยดูเถอะ คนเรามีไรเคลียร์กันนะลงนะ พี่ลองนู้นกันอย่ารบนะไปลงนะ
กูเว้นกับมึงไอ้บ้ากว่าป้าตะเบกับมึงกูตบแยม
จีจี้มี เย็ดแม่
เอ้ามึงย้อยเฉยๆอะไรติดดาเด็กเอาไปควังมันน่าเกลียด ลูกหลานเยาวชนซื้อไปแล้ว
มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันนี้รูปนั่งหรืออย่าตื้อ เห็นไหม
ใช่
พี่ลอง
เออ
พี่ลองเจอเพื่อนลง
เจอเต็ง
ไอ้ยะร้อยมาพี่เต็ง ผมเจอได้ลง
อ๋อ มาแต่น้อย แล้วกูปโร
ไอ้โรโยเพื่อนไม่รู้จักเจอผม ต้นเจอเต็ง เออต้นเจอได้พี่ลอง
เจอนุ่ย
เออมัน ผมเจอได้วะ
น้องไม่รอก
อยู่เมืองน้อยอะมึงเออเจอวันเมืองลืม
อ๋อ
บ้าก็จะได้รูปหรอกกู นั่นจะอุ้มยก พี่ลองเจอเองนะลองนะ
เออ
เราเป็นเกลือกันวะนี่ลอง
เกลือก้อย
ตึนเป็นเกลือกับผมแหละบายใจเลยลงเออกว่าบ้าเนี่ยเลือดไปนี่ ผมรักเย็นตึนแล้วผมตกใจกว่าบ้า
มึงนี่เป็นเกลือกับกู
ครับ ไปเที่ยวบ้านผมมังแต่ลงผมอยู่น้ำน้อยนี่ ผมปลูกกี้ปลาอยู่ที่ปลาย ลงไปไม้ผมไอ้กี้ปลาท้องชอบ นะลองนะไอ้กี้ปลาล่วงท้องชอบเรามีได้เราแบ่งปันกันคือว่าล่วงเอากี้ปลาไปล่วงได้ปลาไปต้มไก่ ถึงผมวันนี้อยากต้มไก่ผมก็ไปจับไก่บ้านพี่ล่วงได้ท้องชอบ อะไรกับกี้ปลา
ไอ้บ่เริ่มกอบคำคาตุ้นให้กู ผมไม่ไกลกอบเรียบร้อยเลย มึงคิดแหล่ดีแต่เบา ว่ากี้ปลามึงอันตัวเต่าดอย เออมึงกินแหล่ตีแหล่ตึงไก่ควรน้อย1 กิโล แต่มึงมาแหลก ไอ้ไรก็
ไก่มังเร็วกี้ปลามึง ไก่แล้วเนาะไอ้น้ำเต้ากวักอยู่เนาะ น้ำเต้ากวักออกมาเป็นผู้ปลาเชื่อไก่ ลองนะ
เออ
ต่อเดียวลงไปเที่ยวกับผมลองนะผมเต็มที่เลยกับลงไม่ต้องห่วงกว่ามา ไปไม่ลงไปเที่ยวสงขลาต่อเดียว
ไปน้อยก็
สงขลา
ไปเที่ยวน้อยสงขลา
พี่ลงอีไปไหนบอกไปแล่มไม้แล่มแล่ม พาลงไปเที่ยวแล่มก็ได้ ว่าไปเที่ยวร้านอาหารก็ได้
ไปโรงอาหาร
ครับไปว่าตะวันแดง
ไปเที่ยว
ครับพี่ลองกินเหล้าไหม
กินเลย
ไม่ปลื้มผมเลี้ยงเอง ให้เต็นซื้อนะ โบได้ผมอยู่หันเลยน้องวัวเกี้ยวผม
ไอ้เจนมันกล้าเดิน อย่าไปรู้มัน
นะผมไปนะ
เออไปเที่ยวกันพวกเราไม่ต้องห่วง จริงกว่าป้าบุปัดลุงนู่นแล้ว เออไปรถมึงนะ
ครับไม่
บาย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  โอ้เจ้าเริญเจ้าเริญโอ้ ก็โยมงไม่คน ไม่คนเออ
โอ้
ทำไรอยู่เล่า
หลับ ใช่ไอ้หมอ
หลับแล้วมึงแหลงทำเปรตเลยแล้วกันแล้ว
เนี่ยกูไม่แหลงมันจะไปรู้ว่ากูหลับไปแล้ว
ไม่คนเออ
โอ้
ใช่ ใช่ นี่คนอะไรก็มาเฮ้ย
มาใบตาเดินนึกว่า
ใช่ เปิดตู้ที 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 บอกว่า 6 7 8 9 10 เปิดตู้ที
ภาษาอังกฤษได้เปิดตู้ที
เปิดตู้ที
ไม่เปิด